ทำสิกินอีแม่ว่ากินกัน
ของมักอีแม่
<laughs> เพราะมาอีแม่ มักรสจะอายมากกว่านี้ ซื้อมาพนักหลังกันมาจะมาทุเรียนจะมองเงาะ กินกันยังไงเนาะ ก็ยังเงาะจังเนาะ
ซุมื้อดอกก็อันนี้แหละเนาะ
โอ้กินไปกินมากินทุเรียนนะ กินอะไรนั่นไปตกกินอีก
ในทุเรียนฮะ
อืม
ในมันต้มได้ฮะ
จุ่มไหลมุกเลย
คันปลูกไว้แต่พุ่นก็ได้กินนะเด้
โอ้ย ถ้าจะว่ากันไก่ปะน่ะ คันสลาปะน่ะก็เป็นสิ่งตรงนี้ชวนทุเรียนไม่ได้ป่ะเนี่ย ก็นำเขาผ่านกูว่า
คันปลูกไว้ตั้ง10กว่าปีปานนั้น
หืม จะไปทำเขาเด็กเกิดผมมันจะไป แล้วแม่มันยังเป็นสาวอยู่ ไอ้มันเจอกับแม่ผูกเจอจะปี หืม มูขามแข็ง เอาไปแล้วกระสับ ทำไงครับ
น้ำเบิดหั่นอยู่
อ้าว น้ำแข็งมีบ่อยู่เนี่ย
ซึมรส
หืม
มันยัง
เป็นยังเข็มนะคุณ ป้าหมูเป็นยังเข็มเนาะ พอจะเก็บของคนนี้เด้
ว่าสิมา กินแบบ นิดๆหน่อยๆได้นะ6โมงกินแต่4โมง6โมง
จะมันจะโม่จะมา
มา ช่วยหาเลย
คุยเจอหมูกระทะพอดีหยุดเลย <laughs> เจอหมูกระทะพอดีมิดเลยหงาเสือ
เลิกๆนี่หิวข้าวแล้วหาซื้อกินเอา
หืม เสียงเอือกเป็นอยู่ใจนี่เว้ย หมอกระทะว่าไปแล้วมันจะโป่งกูว่าขากูโป่งกูนะ
ฮ้อน
เพราะมันหญิงเลยแหละ เต่ากันย่อโลกอยู่โจ๊กกันนะ นี่ยังลาย ชิว นี่คืออยู่กับเลยกู กินน้ำมะขามมาขัวกินเนาะ จะว่าขัวขับกันเนาะพอดีกินข้าวมะขามเพิ่งเลย เอามาแต่บาทพอดีผมขาวเบิร์ดน้ำมะขาม กินไข่กินปลา กินน้ำมะขามเด่น มันกับมันมาซุป ผู้ที่6 โมงกินผู้ที่2 โมงมันกินนะ
2 ชั่วโมง
อืม อุ่น อุ่นปะเนี่ย
โอ้บ่ฮ้อนเด้เนาะ
อืม
ฮ้อนนะครับ
โอ้ยมันก็เย็น
ฮ้อนบ่แห้ง
อืม
เป็นตัวเย็นอ่ะอ่อน
แบบนี้เนาะอยู่โรงงานเนาะ แม่นบ่ ทางย่างขึ้น
ใช่
แบบนี้แหละ โรงงานก็เป็น จังรถไถใหญ่กว่านี้ ย่างกับมือคือกันเด้
เพื่อนบ่
อืมเพิ่นว่าแบบนี้ มันเป็นเม็ดน้อยๆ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 ละ
อ๋อ กระเบื้องมันแต่ว่ากระโหลกแต่ว่า มันก็งะไม่ได้ค่ะ เนาะ
ทองแดงภาษาทองแดงทองเหลืองเนี่ย
เข้าใจ
กัดเนี่ย
กัดจ้ะ
กัดแบบนี้
ขอมันค่ะ ยังต้องเอาทองเหลืองตัด
ก็ง่ายๆเนาะ
คนมัน